อันนี้ของให้พี่เลยหยิบที่กระเป๋าเขาอะ เนี่ยของเขาเลยเนี่ยใช้ไปแล้วแต่ว่าพี่ก็เอา
ใช้ไปแล้วเลือดเลือดแต่ปลายเนี่ย
อันนี้
ไปขึ้นหิ้งไปขึ้นหิ้งไปขึ้นหิ้ง เนี่ยอาจารย์ให้มา อันนี้พิเศษกว่าเพื่อนในห้อง อันนี้อาจารย์
เปล่าอาจารย์ใช้ไปหมดด้ามแล้วเหลือแค่ปลายปลาย
ไม่เป็นไรถึงถึงจะเหลือแต่ปอกหนูก็เอาถึงถึงจะเหลือแต่ปอกหนูก็เอาเพราะเป็นของอาจารย์
เอองาปอกไป
ไม่เอาถึง
อันนี้ให้ต้ม
ถึงจะไม่มีหมึกหนูก็เอาถึงจะไม่มีหมึกหนูก็เอาเพราะเป็นของอาจารย์
ขอแบบเห็นหน้าชัดๆนะ
อ๋อ
ครับสำหรับความรู้สึก ที่มีให้กับเด็กเทียบพลปีนี้นะครับ ก็อยากจะพูดสามคำสั้นๆนะครับ หล่อ
อื้อหืออื้อหืออื้อหือ
สวย
เราเป็นธรรมชาติเป็นธรรมชาติเป็นธรรมชาติ
นิสัยดี
ก็พูดถูกอีกแล้วแหละก็พูดถูกอีกแล้วแหละก็พูดถูกอีกแล้วแหละ
น่ารักครับ
หน้าตาดีมันจะเป็นแบบนี้แหละจะเป็นแบบนี้แหละจะเป็นแบบนี้แหละ
รู้สึกดีที่ได้สอนพวกเรา เพราะว่าพวกเราเป็นเด็กน่ารักเรียบร้อย
ว้าวว้าวว้าว
เรียบร้อย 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 เรียบร้อย
เอ๊ะยังไง เอ๊ะเอ๊ะยังไงเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะยังไงเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะยังไงเอ๊ะเอ๊ะ วันนี้วันว่างของเรานะคะ ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล อยู่ห้องสมองแฟนแล้วเนี่ย ทำไมเธอไม่มาล่ะเรามานั่งกินเกี๊ยวกินอะไรกันเนี่ย ร้านตาชาติอ่ะ ร้านตาชาติอ่ะ แล้วไปซื้อชุดที่ไหนไปซื้อชุดที่ไหนคะไปซื้อชุดที่ไหนคะไปซื้อชุดที่ไหนคะ หา โอ้ยสั่งตัดที่ไหนล่ะคะ อ๋อ อ๋อเขาหาชุดงานบวชแชมป์ได้แล้ว อือหือ บ้าไปแล้วชมตัวเอง อือหือ บ้าไปแล้วชมตัวเอง
ไม่หา คัน คันอยู่ข้างในคันหูทีไรละคนลุกทุกที
ไม่ใส่แว่นแล้ว
ให้หนูหน่อยไม่งั้นต้องคอยคันอยู่อย่างนี้ตอนเด็กๆไม่เคยจะคันสักที
เรียนพร้อมยัง One two three four
เปิ้ล เราอยากพูดผมมาก เราอยากพูดผมมาก ไม่ต้องปูมันกำลังขึ้นอยู่ คนกำลังโตกลางคืนนอนก็อย่าถอนมากนะลูกกลางคืนนอนก็อย่าถอนมากนะลูกกลางคืนนอนก็อย่าถอนมากนะลูก ไม่ทำหลายพี่พี่ยังไม่ได้แกล้งทิพย์เลยนะ โอ้โห
เอ้ดูอีกรอบดีกว่า
พี่ไม่ได้แกล้งทิพย์นะพี่แค่หัวเราะเฉยๆ
และอันนี้มัดได้นะ
พูดหน่อย
นี่นี่นะคะคือสนามบินสุพรรณบุรี นี่นะคะคือสนามบินสุพรรณบุรี นี่นะคะคือสนามบินสุพรรณบุรี สนามบินสุพรรณบุรี น้องงูเห่าหรอกน้องงูเห่าหรอกน้องงูเห่าหรอกโอ้สนามบินหนองงูเห่าโอ้สนามบินหนองงูเห่า โอ้สนามบินหนองงูเห่า
Okay. Yeah.
เปิ้ล ทำไมต้องหันหลังคุยกับเพื่อนด้วยล่ะ
โอ้ยนี่ใหญ่จะตายแล้วนะคะโอ้ยนี่ใหญ่จะตายแล้วนะคะโอ้ยนี่ใหญ่จะตายแล้วนะคะเนี่ยใกล้สุด้ในชีวิตแล้ว
โอ ย ครับอกครับใจ
ครับอกครับใจ
ดูสิแล้วต้องใส่เนี่ยดูใส่เสื้อลายขวางเพื่อทำให้นมใหญ่ใส่เสื้อลายขวางเพื่อทำให้นมใหญ่
นี่ใหญ่แล้วเหรอนี่ใหญ่แล้วเหรอ นี่ใหญ่แล้วเหรอ
เออ เดี๋ยวพี่เอาเอาครีมตบนมมาขายปะเดี๋ยวพี่เอาเอาครีมตบนมมาขายปะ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 
เสื้ออะไรล่ะเนี่ย
จบปอตรีดูสิว่าใครจะแต่งงานก่อน
เอาปะล่ะ
เออ
ปอน
เบนซ์
ห้องเรา
เบนซ์มีลูกก่อนเลย
อีเปิ้ลแต่งงานกับใครอ่ะผู้หญิงผู้ชาย
ทำไปทำมาเนี่ยไอพวกมีแฟนทั้งหลายเนี่ยยังไม่ได้แต่งพี่แต่งก่อนพี่ยังไม่มีแฟนพี่แต่ง
เออ เฮ้ย
เดี๋ยวกูจะควงซ้ายควงขวาเข้ามาเลย
เฮ้ย
เอ้ยผู้หญิงผู้ชาย
สงสารแฟนเนาะเปิ้ลบอกว่าเปิ้ลเขายังไม่มีแฟน
คนแก่
เขามีแต่อะไร
เขาบอกว่าจบไปเขาอาจจะได้แต่งงานก่อน
และเขาทำยังไง
นี่ สงสารแฟนเขาเนาะไม่รู้ว่าหน้าหรือหลังสงสารแฟนเขาเนาะไม่รู้ว่าหน้าหรือหลังสงสารแฟนเขาเนาะ ไม่รู้ว่าหน้าหรือหลัง ไม่สงสารแฟนแบบว่าบางๆเลยก็หาหน้าไม่เจออย่างเงี้ย
ไม่เป็นไรเราก็ใส่เสื้อลายมันจะได้ดูใหญ่
ไปเจอแต่สนามบินไปเจอแต่สนามบินไปเจอแต่สนามบิน สงสารแฟนที่ต้องซื้อเสื้อลายขวางให้ใส่ตลอด
ๆพี่ดูแล้ว
แต่เวลาขับรถตกน้ำไม่ต้องกลัว
พี่ดูแล้ว
แต่เวลาขับรถตกน้ำไม่ต้องกลัว
พี่ดูแล้ว
แต่เวลาขับรถตกน้ำไม่ต้องกลัว เต็ม
โอ๊ยเราไม่ใช่เฟิร์นนะโอ๊ยเราไม่ใช่เฟิร์นนะโอ๊ยเราไม่ใช่เฟิร์นนะ
โอ้อยากคายแต่พี่จับแล้วนะพิสูจน์แล้วแต่พี่จับแล้วนะพิสูจน์แล้วแต่พี่ จับแล้วนะพิสูจน์แล้ว เยอะเหมือนกัน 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 เยอะเหมือนกัน
ท่านพี่น้องที่เคารพครับ ซูมกล้องเข้ามาใกล้บุคคลคนนี้นะครับพี่น้องคือคนอันตรายเจอผู้ชายจับหำเจอผู้ชายจับตูดมีตูดเท่าไหร่บิดเท่าไหร่มีหำเท่าไหร่ครับเขาจับหมดแหละครับพี่น้องครับ คุณระวังนะครับนี่ครับแม่นางเฟิร์นหยันนะครับหรืออีกอย่างนะครับใช้ยาไม่นานหกสักปีไม่นานหกสักปีไม่นานหกสักปีผมรายงานสุทธิชัยยนต์ครับสวัสดี
สูงไปด้วยความหกของเธอนะครับ
ผมอยากให้กล้องได้กลิ่นครับพี่น้องครับ ผมอยากให้กล้องได้กลิ่นครับพี่น้องครับ กลิ่นนี่ปลาเค็มปลาเค็มปลาอินทรีนี่ยังน้อยๆไปกว่าของเธอนะครับ
มีค่าเลยอะปลาอินทรีมันแพงนะ
ปลาทูเน่าอะไรครับ ปลาทูเน่าอะไรครับ ปลาทูเน่าอะไรครับพี่น้องคุณลองเอาปลาทูเน่านะไว้อยู่หน้าพัดลมเนี่ยแหละครับกลิ่นของเขาไม่แพ้กว่ากันเลยทีเดียว
ตรงส่วนไหนครับที่ว่าได้กลิ่น
คุณเล็งเลยสิครับ คุณเล็งที่เดียวกับผมปะครับคุณเล็งที่เดียวกับผมปะครับคุณเล็งที่เดียวกับผมปะครับ พี่น้องครับมียาดมมียาดมส่งมาที่อยู่ผมตามนี้เลย ผมไม่ไหวเหลือเกินใครมีปูนเจอคนนี้หวานฉาบให้ทีนะครับใครมีปูนเจอคนนี้หวานฉาบให้ทีนะครับใครมีปูนเจอคนนี้หวานฉาบให้ทีนะครับ กลิ่นของเขาสุดยอดสุดจะทน สุดจะทน สุดจะทน
เอาอีกดิ
คือแต่ว่าเพื่อนอาจจะพม่า
เพื่อจะได้สักคะแนนสองคะแนนเพื่อจะได้สักคะแนนสองคะแนนเพื่อจะได้สักคะแนนสองคะแนน
เฮ้ยวันนี้ไม่ได้แต่ ว่ะ เบสมันไม่แอบว่ะ
เด็กชายเด็กชายอาจารย์ว่าอ้วนจนแบบนมตั้งเป้าอ้วนจนแบบนมตั้งเป้าอ้วนจนแบบนมตั้งเป้าเลยอ่ะ
ป้าพยาภูมิป้าพยาภูมิป้าพยาภูมิ แอปแมนมาก แอปแบลไม่ได้แตะด้วย
ปกติ
ใครที่ยังไม่ได้งานเตรียมหางานก็ขอให้ได้งานที่ดีๆใครที่ไม่มีคู่ก็ขอให้มีคู่ที่ดี
ความสุขขอให้ได้ขอให้โดน
นะคะแล้วก็ ใครที่จะไปสอบข้าราชการก็ขอให้ได้บรรจุ ใครที่ไม่ได้ทำงานไปเป็นลูกจ้างเขาทำงานกิจการของตัวเองก็ขอให้กิจการนั้นเจริญรุ่งเรืองมีแต่ความเจริญเจริญยิ่งขึ้นไป นะคะขอให้ประสบความสำเร็จในชีวิตทุกคนรวมทั้งครอบครัวด้วยมีความสุขค่ะเจริญเจริญค่ะ
เมื่อวันพ้นผ่านเนิ่นนานเรื่อยมา เราใช้เวลา ร่วมกัน มากมายทั้งทุกข์และสุข ไม่เคยท้อใจ จะฝันให้ไกล จะไปให้ถึง ทุกความรู้สึก จะยังตราตรึงและจะคิดถึง ไม่มีเสื่อมคลายทุกความทรงจำจะยังฝังใจ แม้จากนี้ไป ต้องเอ่ยคำลา จากกัน เพื่อออกไปพบโลกใหม่ ฝันที่เคยไกล ก็ใกล้ เข้ามา จากกันไปวันนี้เพื่อกลับมาพบกันวันข้างหน้าไปเพื่อค้นหา ตัวเอง ความรู้สึกดีๆจะมีให้กันเสมอ แม้ว่าเราไม่เจอกันก็ตาม เพื่อนคือเพื่อนเสมอ และจะเป็นต่อไปแสนนานดอกสุพรรณิกายังงามในหัวใจ เมื่อวันพ้นผ่านเนิ่นนานเรื่อยมา เราใช้เวลา รวมกัน มากมายทั้งทุกข์และสุข ไม่เคยท้อใจ อ่อนล้าเพียงใด จะไปให้ถึง ทุกความรู้สึก จะยังตราตรึงและจะคิดถึง ไม่มีเสื่อมคลายทุกความทรงจำจะยังฝังใจ แม้จากนี้ไป ต้องเอ่ยคำลา จากกัน เพื่อออกไปพบโลกใหม่ ฝันที่เคยไกล ก็ใกล้เข้ามา จากกันไปวันนี้เพื่อกลับมาพบกันวันข้างหน้าไปเพื่อค้นหา ตัวเอง ความรู้สึกดีๆจะมีให้กันเสมอแม้ว่าเราไม่เจอกันก็ตาม เพื่อนคือเพื่อนเสมอ และจะเป็นต่อไปแสนนานดอกสุพรรณิกายังงามในหัวใจ ดอกสุพรรณิกางดงามตลอดไป โอ้โหโห